เมื่อหุ้นกู้ส่อแววผิดนัดชำระหนี้ งบการเงินคือสัญญาณเตือนสำคัญที่ให้นักลงทุนเตรียมรับมือจริงหรือไม่ ในช่วงที่ผ่านมาเราเห็นข่าวเกี่ยวกับหุ้นกู้ผิดนัดชำระหนี้เยอะมากในหลายธุรกิจ ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการผิดนัดชำระหนี้ก็มาจากหลายอย่าง เช่น สภาวะทางเศรษฐกิจส่งผลให้บริษัททำกำไรไม่ได้ และไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด การฉ้อโกงในบริษัทก็เป็นหนึ่งในความเสี่ยง เพราะอาจใช้กลลวงหลอกในการทำธุรกรรมสัญญา หรือปลอมแปลงเอกสารทางการเงิน และชิ่งจนเงินสูญ แล้วหุ้นกู้คืออะไร ทำไมถึงสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ต่อทั้งบริษัทและนักลงทุนได้ Corpus X มีคำตอบ หุ้นกู้คือตราสารหนี้แบบหนึ่งที่ออกโดยภาคเอกชนเพื่อจะใช้ในการขายหรือระดมทุนให้กับบริษัท โดยผู้ที่มาซื้อหุ้นจะถือว่าเป็นเจ้าหนี้ และผู้ที่ขายหุ้นถือเป็นลูกหนี้ เหมือนเป็นการยืมเงินจากคนอื่นมาลงทุนก่อน ส่วนคนที่ให้ยืมก็จะได้ดอกเบี้ยคืนในแต่ละปี และกำไรเมื่อครบระยะเวลาที่กำหนด ตรงนี้แหละที่ถือว่าเป็นความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือกลุ่มนักลงทุน ในมุมมองของบริษัทคือมีโอกาสที่จะเจ๊งหรือขาดสภาพคล่องหนักหากนำเงินไปลงทุนแล้วไม่ได้ผลตอบแทนกลับมา ส่วนมุมของนักลงทุนก็อาจจะขาดทุนและสูญเงินนั้นไปในทันที แต่ก็ใช่ว่าหุ้นกู้จะมีความเสี่ยงไปซะทั้งหมด เพราะยังมีประโยชน์ทั้งในบริษัทและนักลงทุนอยู่ สำหรับบริษัทก็ถือเป็นการเพิ่มทางเลือกในการระดมทุนให้มีเงินหมุนเวียน โดยไม่ต้องไปหาสถาบันการเงิน และยังเป็นการสร้างเครดิตทางการเงินให้ธุรกิจ ส่วนนักลงทุนก็จะได้ผลตอบแทนจากที่บริษัทไปลงทุนขยายกิจการในโครงการต่างๆ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการเสนอขายหุ้นกู้มากที่สุด ได้แก่ กลุ่มการเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านบาท กลุ่มพลังงาน หนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท กลุ่มธนาคาร เก้าหมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ แปดหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท และกลุ่มการสื่อสาร สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท แต่ก่อนที่นักลงทุนจะเข้าร่วมลงทุนในหุ้นกู้ ก็ควรจะต้องประเมินสถานการณ์การเงินของบริษัทนั้นๆก่อน เพราะหากสภาพคล่องบริษัทไม่สู้ดี เราก็อาจลงทุนไปสูญเปล่าได้ นอกจากนี้การผิดนัดชำระหนี้ของหุ้นกู้ สามารถบ่งบอกได้ถึงสถานการณ์ภาพรวมของอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจณขณะนั้นด้วย ยกตัวอย่างบริษัทที่เสนอขายหุ้นกู้แต่เกิดการผิดนัดชำระหนี้ เช่นบริษัท All Inspire Development จำกัดมหาชน ที่มีการผิดนัดชำระหนี้ล่าสุด สองพันสี่ร้อยสิบห้า ล้านบาท บริษัท Star Corporation จำกัดมหาชน ที่มีการผิดนัดชำระหนี้ล่าสุด เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท บริษัท เจ เค เอ็น Global Media จำกัดมหาชน ที่มีการผิดนัดชำระหนี้ล่าสุด สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมาจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน เพราะมองไม่เห็นโอกาสการเติบโต และบริษัทต้องแบกรับต้นทุนให้มีสภาพคล่องในการดำเนินกิจการต่อไป ถ้าหากบริษัทผิดนัดชำระหนี้ในฐานะนักลงทุนหุ้นกู้ เราต้องทำอย่างไร อันดับแรก บริษัทจะต้องดำเนินการหาผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ เพื่อหาทางออกในการชำระหนี้ค้างให้หมดเร็วที่สุด หรือแม้แต่เกิดการล้มละลาย ในฐานะผู้ถือหุ้นกู้ ก็มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ก่อน เนื่องจากอยู่ในฐานะเจ้าหนี้บริษัท ส่วนผู้ถือหุ้นสามัญซึ่งอยู่ในฐานะเจ้าของธุรกิจจะมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้เป็นลำดับสุดท้าย แน่นอนว่าการผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้ส่งผลกระทบวงกว้าง ไม่ว่าจะทางธุรกิจหรือเศรษฐกิจ เกิดความเสี่ยงทางการเงิน หนี้เสียที่อาจเพิ่มขึ้น ภาพลักษณ์ของบริษัท และราคาหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ตลอดจนความน่าเชื่อถือของตลาดการเงินและสถาบันการเงิน ผู้ที่จะลงทุนในหุ้นกู้ของแต่ละบริษัท ควรอ่านงบการเงิน หรือในส่วนการแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้ เพื่อเช็คความเสี่ยงทางการเงินของบริษัทนั้นๆ ว่าควรเข้าไปลงทุนหรือไม่ และสำหรับใครที่ต้องการอ่านงบการเงินบริษัท สามารถทดลองใช้งาน Corpus X B two B Data Analytics Platform ได้